อ่า สวัสดีครับวันนี้มาทำกุญแจรีโมท Toyota Altis ครับผมของเดิมเป็นแบบนี้แบบไม่พับลูกค้าอยากได้แบบพับสวยๆครับผม อ่าลูกค้าอยากได้แบบพับสวยๆทำเพิ่มทำสำรอง อ่าพร้อมโลโก้ Toyota อ่า Altis ตัวนี้ครับผม อ่ารถรุ่นนี้มีชิป Immobilizer อ่า โตโยต้า Altis ครับผมทำกุญแจสำรองรีโมทแบบพับ กันหายกันลืมลูกค้ามีดอกเดียว หลังจากเราทำเสร็จแล้วเรามา test ที่รถกันครับ ล็อก ล็อก รถติดครับผม
เชื่อมต่อกับสายชาร์จรถยนต์
โอเคครับสนใจติดต่อสอบถามเรื่องกุญแจรถยนต์ติดต่อเข้ามาได้ครับผมช่างกุญแจแหลมฉบังเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์สวัสดีครับ